สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักแสดงจากเรื่องพี่ว้าคะรักหนูได้ไหมค่ะ
พี่วาคะรักหนูได้ไหมค่ะ
วาเลนไทน์ใกล้จะถึงแล้วอยากให้แนะนำสถานที่ออกเดท
สถานที่ออกเดทนะคะ
อืม
ของลูกแก้วเป็นที่บ้านแล้วกันค่ะ อยากให้ทุกคนใช้เวลาร่วมกันกับคนที่เรารักนะคะ
อุ้ย
และก็เปิดซีรีส์เรื่องพี่ว้าคะรักหนูได้ไหมค่ะ
ตอนแรกหนูจะตอบร้านไอติมอย่างนี้หนูต้องซื้อไอติมไปกินที่บ้านเขา
แต่ เอ้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าให้ดู EP แบบว่าเลือก EP แล้วกันค่ะ
อ๋อใช่เอาแบบตอนที่ยังรักกันดีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ จะได้แบบว่าไม่มีน้ำตกน้ำตานะคะ
คนหนึงเลือกสถานที่ออกเดทเป็นที่บ้านอีกคนหนึงเลือกไอติมไปทานที่บ้านเขา
ค่ะ
ใช่
อ๋อ มาดูแมวที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ
เออ
แล้วเดทในฝันของเราล่ะคะเป็นแบบ
โห
เดทในฝันเหรอคะ พี่อันดาตอบก่อนเลยค่ะ
หนูไม่เคยมีเดทในฝันนะคะเราเป็นเรื่องจริงทีเดียว
อ่า
ไม่เคยแต่ว่าเราอยากมีแบบไหนหรือเราคิดจะแบบไหน
อุ้ย ขึ้นอยู่กับว่าไปกับใครมากกว่าค่ะหนูแบบว่าไม่ได้แบบจะต้องทำอะไรขึ้นอยู่กับว่าไปกับใครแล้วก็เดี๋ยวนะเป็นเดทในฝันของหนูเอง
อ่า ดูวิธีการตอบของเขาสิคะแหม
พอตอบทีหลังเป็นไง
เอ๊ะตอบอะไรดี ก็เดทในฝันนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเดทที่ เขาและเรา ผลัดกันออกความคิดเห็นว่าอุ๊ย อยากเริ่มวันยังไงอุ๊ยเธอชอบการ์ตูนเรื่องนี้ใช่ไหมงั้นเธอแต่งตัวแบบนี้สิ
อ๋อ จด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 
อ๋อ เธอชอบซีรีส์เรื่องนั้นเหรอให้เป็นนั้นสิแบบว่าเป็นวันที่แบบเล่นๆกันแต่ว่าไม่อยากให้มีโทรศัพท์ค่ะจะเป็นวันที่แบบเออเธอชอบแบบไหนเราก็ชอบแบบนั้นอะไรอย่างนี้เป็นธีมให้แบบช่วยกันคิดเป็นคู่รักน่ารักค่ะ
อ่า โอ้ยน่าสนใจ เออ
ถ้าให้เปรียบคนข้างๆเป็นดอกไม้คิดว่าเป็นดอกไม้อะไรเพราะอะไร
หนูก็รู้จักดอกไม้ไม่ค่อยเยอะซะด้วย
ตอนนี้นึกถึงวิชาเลยนะพี่อันดา
พันธุ์พืช
พันธุ์พืชนะคะวิชาเกษตรก็เคยปลูกอยู่บ้างนะคะ
น่าจะเป็นดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบแดง
จริงเหรอคะสีแดงด้วย
ว่า
แน่ใจ
เอา
ช่วงนี้ใส่ชุดสีแดงเยอะอยู่นะ
อ๋อใช่น้องใส่ชุดสีแดงเยอะมากช่วงนี้
สีแดงเลย แต่เขินนะสีแดงมันแบบ
ไม่ก็จะแรงฤทธิ์เออเขาก็ดูมีความแบบสวยแล้วก็ดูโตขึ้นแล้วก็ดูแบบแซ่บขึ้น
ต้องรอดู เอาแล้ว spoil หรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าความจริงแล้วสีแดงมาจากเสื้อช็อป
อ๋อ หรือว่าหนูเหมาะกับสีแดงมาตั้งนานแล้วว่าหนูใส่เสื้อชอบ
เขินเลยเล่นอะไรเนี่ย
ของพี่อันดา ขอเป็นดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าแล้วกันนะคะ
รบกวนขึ้นภาพประกอบให้ด้วยนะคะหนูนึกหน้าตาไม่ออก
ยากกับพี่แล้ว
เพราะรู้สึกว่าแบบว่ามีความน่ารักน่ารักจุ๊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 กอย่างนี้รวมเป็นช่อใหญ่ๆอย่างนี้นะคะใส่ใจกันเอาไว้ในตู้เย็นงงไหม
ได้ พามาเห็นเปิดตู้เย็น
ก็คือเป็นเพลงสักเพลงหนึ่งนะคะมันขึ้นมาในหัวก็เลยร้องไปเลยนะคะขออนุญาตเจ้าของเพลงด้วยค่ะ
ค่ะ
หลบลิขสิทธิ์เวอร์
แล้วปกติเราสองคนแสดงความรักกันแบบไหนบ้างคะ
อืม
ถ้าหนูน่าจะแบบว่า take care ค่ะรู้สึกการ take care คือการเอาใจใส่แล้วก็การเอาใจใส่หมายถึงว่าเราสนใจแล้วก็ อยากให้เขามีความสุขก็น่าจะเป็นการแสดงออกความรักค่ะ
อ๋อของลูกแก้วน่าจะเป็นการที่แบบว่า อ้อนบ้างแซวบ้างเพราะว่าแบบเหมือน มีความเอนจู
เออ
เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยอ้อนใครอะค่ะแต่ว่า
เออ
ช่วงนี้ก็แบบมี
อ้อนยังไงนะ
เดี๋ยวพี่อันดาเขินนะคะเก็บไว้ดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เอา
แต่ว่าอยากให้แชร์ไอเดียการแสดงความรักสำหรับคนที่อายหรือคนที่แบบไม่ค่อยกล้าบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
เอา อุ๊ย
โห
รู้สึกว่าแบบการกระทำเล็กๆน้อยๆหรือความใส่ใจนิดหน่อยก็คือเป็นการบอกรักแล้วค่ะอาจจะแบบว่า
ใช่ อืม
เออ ซื้อน้ำไปให้กินเพราะว่าการกินน้ำเยอะมันก็ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะก็แบบว่า กินน้ำเยอะๆนะจะได้แข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนาน
หนู หนูว่าถ้าเขาแบบ take care สิ่งเล็กๆอ่ะ
ๆอืม
มันอาจจะตอนแรกดูแบบไม่ค่อยรู้แต่ว่าถ้าเขาเห็นไปเรื่อยๆเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แบบ เออดูใส่ใจเราจังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทำให้แบบอบอุ่นใจและกลายเป็นว่า
อืม ขาดไม่ได้เอ้ย
มันคือ ขาดไม่ได้และเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ใช่ค่ะ
ใช่
สุดท้ายแล้วเนาะขอ short message สำหรับวันวาเลนไทน์นี้ให้แฟนๆหน่อย
อืม ก็วันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอะสุขภาพมาก่อนแล้วก็ มีความรักที่สวยงาม หรือใครโสดใครเหงาก็มีพวกเราไว้ในหัวใจไหมคะ
แล้วก็หนูว่าความรักที่ดีก็คือการรักตัวเองค่ะก็รักตัวเองกันเยอะๆนะคะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง
ใช่ค่ะ เริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะคะแล้วเราก็จะมีความสุข
แล้วก็สามารถแบ่งปันความสุขของเราให้คนอื่นได้แล้วก็แบ่งปันความรักของเราให้คนอื่นได้ค่ะ
นะ ใช่ค่ะก็วันวาเลนไทน์นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสมหวังปรารถนา กินอิ่มนอนหลับ
นอนหลับ
กินน้ำเยอะๆอะไรดีคะ
ก็
แล้วก็รักพวกเราด้วยค่ะ
รักน้ำรักปลา
รักโลกรักหนู ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ